ก่อนไก่จะอุ่นกันไหมเนี่ย
ดูด้วยว่ากลิ่นไปทางไหน
Fan, batteri tar slut snart.
Jag vet inte.
Jag tog med batteri, fan.
Jag ska kolla på det.
หาอะไรกินตอนกลางคืน
บ้านไม่เห็นเคยเห็นหิวตอนคืนเพราะว่าที่นอกบ้านน่ะหลังหิวเนี่ย
เห็น
อ๋อ ไปดูนี่ดีกว่า
ชัวร์ปะ
ผู้หญิงแก้ผ้า อาจจะหายหิวได้
นี่ในเมืองนะคะ
Aha.
Du kan äta det.
Nu ska du äta alla fall.
Nej.
Nu kolla, jag ser magen.
Fan, det är i luften.
Du vet, när man började. Det var...
Som öl.
Bira, bira.
I öl.
Bira. Salam.
ปิ้งเลยพี่
ไม่งั้นเขาจะอยู่มาได้ยังไงใช่ไหม อย่าดูถูกเด้อ
อืม
นี่ มีอะไรมั่งดู
เกิดมาว่าจะไม่กินต้องกินจนได้
Mix Grill
ชิม
ขอให้ร้อนเถอะ อะไรก็ได้
ขี้ไม่แตกหรอกค่ะร้อน
อืมอันนี้ก็เผ็ดเลย เออเคยอยู่อันนี้
แอร์
ยำเผ็ดเลยชิมเลย
ๆซาซ่าเหรอ
ไม่พริกเผ็ดบ้านเรานี่แหละพริกป่นนี่แหละ
เว้ย
อร่อยก็ว่าอร่อย
อร่อยก็ว่าอร่อย
เห็นไหมเราได้กินของแปลก
แต่ไม่ชอบไอ้เนี่ยกลิ่นใน
เราต้องกินอาหารอื่นบ้างนอกจากอาหารไทยใช่ไหม
ชิมเด็ดดิ
ๆเออ
ช้อนชิมดู นี่แหละยังเผ็ดเลย
เราจะกินแต่ของเดิมๆไม่ได
กินกับข้าวเผ็ดเลย
้
เผ็ดอ๋อ
อืม
ครับ คนประเทศนี้กินเผ็ดอยู่แล้วเหรอ
อืม Det här var bra ska jag
อืม
Det här starkt som fan.
Det ser jättebra ut. Var det?
คำไทยหมด
Ja.
โอ้อร่อย อะ
Men de har sån här krydda, vad heter det? Krydda, jag gillar inte. Sån där curry.
ไม่ธรรมดานะ
อืม
รอโอ้โห
มันไม่มีมีดให้ มันมีแต่ช้อน
Det ser jättegott ut.
เออ
Det där ser ut som, eh,
อืม
vad heter det?
ชิคาบับ
Nej, när man får eh, den bosniska den.
ชิบับ
ชิมปังมันเปื่อย
Kebab, kebab.
ขนมปังอร่อย
ย่างให้ร้อน
เออเล่าให้
กินแบบกินไม่กิน
ไปเอาช้อนมาอีกกินด้วยกัน
ลำ อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวชอบไม่กัน
อร่อยเฉย
อืมก็อืม jättegott.
อืม แป้งเหมือนกันนะ อร่อยอ่ะ
Den var stark.
Ja, men det är sås eller?
<laughs>
Jättestark.
อื
Ja,
ม
sometime ก็ ขึ้นมาปังแล้ว
ขนมปังอร่อย แป้งหมักเหม็นๆอ่ะ
โอ๊ย ฟ้าวอะไร
เอ้า จะกระทุ้งไหวไหม
<laughs>
อืม
Jag är jättehungrig.
เผ็ดดีอยู่
เมียก็ทุบเลย
Jag kan sätta i halsen direkt.
Det var skitmycket, det var jättehällig. Sen jag gick efter, det var jättebra.
อืมมันก็อร่อย
เนาะ
อืม มันคืออะไรอ่ะ
หมูปิ้งอ่ะ
อืม
หมูอะไรเรามันไม่กินหมูกัน
แต่พริกที่พี่ชอบอ่ะ
มันเหมือนหมูปิ้งอ่ะ
อืม ชิมได้
อร่อย
นี่เหรอ
พริกดองอร่อย
พริกพริกดองเปรี้ยวๆเผ็ด
อืม
เนื้อแพะ
อืมไปตุรกีกัน กินจะแบบนี้
อร่อย
คุณกินเหรอ
Mm. Mm. Det ser jättegott ut.
อืม
ไดเอทอีกแล้ว
อืม
Det ser ut som falafel. Nej, som eh,
อืม
เชวาปิ
kebab. Men det är kyckling.
อร่อยกว่าอาหารอินเดียอีก
Det är kyckling.
อินเดียมันเลี่ยนเนาะ
อืม
Lamm.
ยะลำมั้ง
อืม
ฉันไม่กินหมูกินลำกัน
อืมกินลำกินไก่กินเนื้อ กินเนื้ออูฐอีกอ่ะ
กินลำกินข้าวเปลือก
กินอะไรอีกวะแปลกๆบ้างเขา
<laughs>
อยากกินมาม่ามากกว่า
แต่ก็โอเคอยู่เนี่ย
หน้าหมูสับสดน้ำไหม
Inte, inte falafel.
ฮะ
Det är samma det här det sallad.
Det är gott.
Inte falafel. De kan inte göra. Det går att äta men den är inte god.
Ja.
Det går att äta men den är inte god. Den smakar som vanlig falafel på pizzeria i Sverige.
Ja, den här. Okej.
Nu får du smaka den där.
Men det finns eh, sådana ställen. Det finns en i Örebro som heter Falafel King.
อืม
Jättegod.
อยากกินข้าวเนี่ย
กินเลย กินเลยกินเลย
อร่อยร้อน
ฮะ
ๆอร่อย
นะ
อะไรเนี่ยที่นู่นก็อร่อยที่นี่ก็อร่อย
หิวเปล่า
อืม
อืมอร่อยจริงนี่ด้วยกับไก่
ไปเกี่ยวมัน
ไม่เคยกิน
พี่กินสี่ทีพี่กินไม่หมดนะเยอะขนาดนี้
Smaka.
อาจจะไม่อร่อยก็ได้
แม่พวกม้วนพี่ไม่ค่อยชอบเลยโยชอบซื้อมากิน
De är inte alls konstig smak.
Det är bara Joyce som gillar att äta sånt. Kebabrullar. Joyce. Kommer du ihåg honom?
ก็อร่อยอยู่นะ Tycker det är gott.
Då ska jag äta riktigt. Jävla gott. Vi ska äta när jag kommer hem där på Falafel King.
ข้าวอยู่ข้างล่าง
Då har de en mangosås som är stark.
บิดเลย น้ำจิ้มทางนึงดิ
เอาไปหมด
เอาให้หมดเลย
มันใหญ่ไป
เต็ม
มันใหญ่ไป
เซฮันสวัสดีครับ
Han pratar alla språk. Såsen var jättebra.
อันนี้เหมือนลาบลาบกระป๋องเลย
Såsen var bra.
เต้น
Den, den starka.
อ๋อส้นนี่บรอ
Ja, här.
ตรงนี้เหมือนลาบกระป๋องไฟหอมเลย อืม